จะพามาดูวิธีล็อกรถเนาะ กันขโมย แค่เราล็อก เฉพาะคอเนี่ย มันก็ไม่อยู่ ขี้ขโมยเอาง่าย อันที่แน่ๆ ที่อยู่ได้ดีที่สุด เพราะว่าเคยเจอเหตุการณ์มานี่มาก่อน การที่เราล็อกแค่คอ มันไม่ได้ประโยชน์อะไร มันบ่ได้ประโยชน์เด้อ นี่ ยังไงก็เอาไม่ได้ เราต้องมาล็อกตรงนี้ มาดูใกล้ๆ นี่ สิล็อกหม้องนี้ให้เบิ่ง เนี่ย ล็อกเนี่ย จั่งใดก็ดีกว่าล็อกคอ เนี่ย ถ้าเป็นคอยังไง โจรมันก็เอาได้ เพราะว่าเหตุกรณีนี้เคยเจอมาแล้ว สำหรับคนที่อยู่ห้องเช่า หรืออยู่ อยู่ห้องเช่าเนาะ เอาเข้าข้างชั้นบนไม่ได้เนาะ เราก็ล็อกตรงนี้ แต่ถ้าเราจะล็อกเอาโซ่น้อยๆอะ โซ่เล็กนิดเดียวก็เอาไม่อยู่ อันนี้คือ ถ้าเป็นมีขาตั้งคู่เนาะ ขาตั้งคู่ เราก็ล็อกเป็นขาตั้งคู่ เขาก็เอาของเราบ่ได้ ถ้าล็อกตรงขาตั้งคู่นะ อันนี้ล็อกกุญแจนี่คือปลอดภัยที่สุด เพราะว่ากรณีนี้กันเองเคยเจอมา แบบล็อกของคนอื่นดอก ล็อกคอ เขาล็อกแต่คอ แต่ของกันเองอะล็อก ล็อกล้อ ล็อกสเตอร์ไว้ สมัยนานแล้วแหละ แต่รถสมัยนั้นน่ะ มันจะเป็นบีด รถบีดกับไอ้ของอะไรนะ บีด เขาได้บีดไป แต่ว่ารถเขาน่ะจ้องเอาทีแซด สมัยนั้นมีรถทีแซดเนาะ ไปจอดอยู่หน้าโรงงาน จอดแล้วแล้ว ขนาดยามมื้อวันเดะ ทำงานอยู่ชั้นสาม แต่รถของกันเองอะจอดไว้ข้างล่างหน้าโรงงาน แต่ก็ล็อก ล็อกอย่างนี้แหละ ล็อกอย่างนี้แหละ กัน กันไว้เนาะ ของกันเองเขาเอาไว้ได้ คอเคอนี่เขาเอาออกแล้วเรียบร้อย แต่คันที่เขาเอาไปได้คือบีด แต่คันของกันเองอะเขาเอาไปบ่ได้ นั่นแหละคือการล็อกรถ เราอย่าไปล็อกเฉพาะคอ ยังไงโจรก็เอาได้เนาะ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์กับการจอดรถ ซุมื้อนี้โจรขโมยโจรหลาย